ช่วงนี้สนับสนุนโดย Hilux Revo ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้เราต้องมาตัดสินกันแล้วครับว่าหนึ่งในสามท่านนี้ใครจะเป็นผู้เข้ารอบคนที่สิบพี่ปังจะเลือก ใครครับ
พี่ปังเลือกนางยาหยีครับ
น้องยาหยีครับเอาละ ใครดี ใครดี
เลือกตูนค่ะ
เลือกน้องตูนครับเอาละ เอาละฮะ เดาไม่ได้เลยว่าเป็นใคร
วันนี้เลือกยากนะคะ เพราะว่าไม่มีใครขาดสักคน แต่ถ้าเลือกคุณไปแล้วสัญญานะคะว่ารอบที่ชิงเนี่ยคุณจะต้องพัฒนาตัวเองให้ดีกว่านี้ คุณตูนค่ะ
เลือกน้องตูนครับเอาละ
พี่เป๊กชอบความเป็นธรรมชาติน้องยาหยีค่ะ
น้องยาหยีนะฮะเอาละ สองสองแล้ว ตัดสินกันที่เจ๊แหม่มครับ จะชอบใคร จะลำเอียงหรือเปล่า
น้องตูนฮะ
เลือกน้องตูนนะครับ นั่นก็หมายความว่าน้องตูนเป็นผู้เข้ารอบคนที่สิบครับ ขอแสดงความยินดีด้วยสำสำหรับทั้งสองท่านวันนี้ขอบคุณจริงๆที่มามอบความสุขและรอยยิ้มหวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบเจอกันอีกในซีซั่นสองนะคะขอบคุณมากนะครับ เชิญครับ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างพ่อหนุ่ม
โล่งครับตอนนี้คิดว่าตัวเองจะไม่ตื่นเต้นแต่โอ้โหตื่นเต้นมากคือผมมาร้องร้องเพลงทุกวันแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเราหมดไฟในการพัฒนาตัวเองมามาสักพักหนึ่งแล้วด้วยกับความที่เราคิดว่า เราก็ร้องเพลงหาเงินได้แล้วอะไรเงี้ยแต่พอพอ มาฟังคณะกรรมการในวันนี้รู้สึกว่าเราต้องมีเรื่องที่จะต้องปรับปรุงอีกเยอะเลยเดี๋ยวจะกลับไปแก้ไขแล้วก็กลับมาสู้ใหม่ครับขอบคุณครับ
ให้เจ๊แหม่มสรุปแล้วกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
คือพี่ว่าการมีจันทร์พันดาวมันเป็นสิ่งที่ดีมากคือชื่อรายการเราบอกแล้วว่าร้องสู้ฝันเดี๋ยวคุณก็ต้องไปเจอรอบที่คุณจะต้องไปเจอผู้แข่งขันที่เก่งมากกว่าคุณหรือเท่ากันหรือน้อยกว่าคุณนั่นแปลว่ามันก็เป็นเส้นทางของการที่คุณจะเดินไปสู่ความสำเร็จเหมือนกันเพราะฉะนั้น อย่าจบแค่นี้แล้วก็อย่าคิดว่าฉันแน่แค่นี้ มันต้องแน่อีกถ้าคุณมีของดีคุณต้องอวดแต่คุณห้ามอวดดีแค่นี้ครับ
ขอบคุณเจ๊แหม่มมากๆนะครับและน้องตูนคือผู้เข้ารอบไปชิงเงินรางวัลหนึ่งแสนบาท เวทีแห่งนี้รอคุณอยู่ครับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ